วันนี้ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวถึงการประชุมวันนี้ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ในนามของสภาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยครับ ผมดร.ศุภชัย แก้วศิริ ในนามประธานสภาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยนะครับ รู้สึกยินดีครับที่วันนี้เราได้มีโอกาสจัดประชุมเกี่ยวกับเรื่องของ วาระของสามัญประจำปีนะครับ ซึ่งหลักการของวาระสามัญประจำปีนี้จะเป็นเรื่องของการที่กำหนดนโยบายและกลยุทธ์นะในการดำเนินงานนะของสภานะครับ ในภาพรวมนี้เราจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ โดยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการที่จะ restart นะหลังจากโควิดนะครับ เพราะผลกระทบจากโควิดนี้ทำให้ผู้ประกอบการนี้มีผลกระทบอย่างมากนะครับ ขาดรายได้ ขาดแหล่งเงินทุนนะครับ ขาดตลาดนะครับ ดังนั้นทางสภาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทย เรายินดีที่จะส่งเสริมโครงการในลักษณะ Smart Province นะครับ ก็คือส่งเสริมให้มี การตลาดที่เข้มแข็งนะครับ มีการเข้าหาแหล่งเงินทุนที่ชัดเจน พร้อมด้วยการพัฒนานวัตกรรมเรื่องสินค้าและบริการ ซึ่ง 3 ประการเหล่านี้นะครับ 3 สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเล็ก รายย่อยหรือรายกลาง จะสามารถดำเนินกิจการธุรกิจหลังจากโควิดได้ดีนะครับ ฉะนั้น ในนามของสภาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทย เรายินดีที่จะเป็นแรงผลักดันนะครับ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะครับ ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมแบ่งปันกันต่อไป ขอขอบคุณครับ
อยากให้ท่าน ประธานสภาพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจในขณะนี้หน่อยครับว่า อยากฝากข้อ ร้องเรียนนะครับใน ไปถึงรัฐบาลยังไงบ้างในขณะนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าผู้ประกอบการเองค่อนข้างจะลำบากเชิญครับ
ครับ เมื่อกี้ได้เรียนไปขั้นต้นแล้วนะครับ ว่าในเรื่องของการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการเนี่ยปัญหาผู้ประกอบการนะตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็ระหว่างโควิดนะก็จะเป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกิดการตลาดที่ชัดเจน ไม่ว่าเป็นการตลาดภายในประเทศ หรือการตลาดแข่งขันในระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสภา SME เราเนี่ยนะครับจะส่งเสริมให้เรื่อง มีการค้าระหว่างเขตชายแดน ซึ่งเราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Province ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ช่องจอม ตรงนี้ได้ดำเนินการไปแล้วได้ประสิทธิภาพที่ดี เกิดการแลกเปลี่ยนการค้าชายแดน ถึงแม้คนจะข้ามชายแดนกันไม่ได้ แต่สินค้าข้ามผ่านได้ ฉะนั้นก็เกิดการค้าที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้ได้ดีนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะหาตลาดได้เต็มที่นะครับ ฉะนั้นในนามของสภาเราได้ช่วยเหลือปัญหาเหล่านี้เป็นประการแรก ประการที่2ผู้ประกอบการเนี่ยขาดเงินทุนหมุนเวียน วงจรชีวิตของเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเขามีวงจรชีวิตอยู่เดือน 2 เดือนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เกิดโควิด -19 นะครับหรือโรคระบาดโควิด -19 ที่ว่าเนี่ยทำให้ผลกระทบของเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยขาดวงจรไปเขาขาดรายได้นะครับฉะนั้นการส่งเสริมเพื่อให้เกิด แก้ไขปัญหาของการที่จะให้มีเงินทุนหมุนเวียนหรือเงินดำรงชีพอยู่ได้ให้เลี้ยงพนักงานเขาอยู่ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราได้เริ่มผลักดันร่วมกับภาครัฐนะครับแม้กระทั่งทางธนาคารเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของข้อยกเว้นกฎกติกาต่างๆระเบียบต่างๆในวาระที่เป็นวาระที่ไม่ปกติอย่างนี้นะครับฉะนั้น สิ่งที่2เนี่ยที่เราพูดกันก็คือเรื่องการผลักดันให้เกิดรายได้หรือมีเงินทุนหมุนเวียนในขั้นต้นเพื่อดำรงชีพต่อไปนะครับส่วนที่3นะครับ เรามองถึงว่าถ้าหลังจากผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะส่งเสริมให้เขามีการพัฒนานวัตกรรมเรื่องผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมต่างๆให้สามารถก้าวไปสู่ในระดับสากลได้นะฮะโครงการต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในรูปแบบของ Smart Province นะครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราได้ปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องของอยุธยาโมเดลนนทบุรีโมเดลนะครับแล้วก็อาจจะมีภาษีเจริญโมเดลเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเร็วๆนี้นะครับท่านสามารถติดตามได้ว่าเราจะผลักดันในเชิงกลยุทธ์อย่างไรให้ผู้ประกอบการสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตเรียนถามท่านทางประธานสภาว่าจากสถานการณ์ยูเครนกับรัสเซียในขณะนี้ ท่านประธานสภามองวิกฤตเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเห็นนะฮะถ้าเราติดตามเนี่ยเราทราบว่าผลกระทบจากการที่รัสเซียยูเครนเนี่ยจะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับ กับการเรื่องการค้าการขายระหว่างไทยกับรัสเซียซึ่งส่วนหนึ่งนะครับเราเองเนี่ยเรามีการส่งสินค้าไปยังประเทศรัสเซียนะครับระดับพอสมควรนะครับเทียบการค้าการตลาดพอสมควรฉะนั้นผลกระทบตรงนี้อาจจะมี ผลกระทบต่อเนื่องในลักษณะของ supply chain ก็คือผู้ส่งออกบางครั้งก็ต้องมี sourcing จากผู้ประกอบการ SME รายย่อยฉะนั้นผลกระทบนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนเราคงต้องเตรียมตัวเพื่อเห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจาก ผลกระทบของการที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ย เกิดการเขาเรียกว่าไม่ปกติขึ้นมานะครับฉะนั้นเราเองต้องเตรียมตัวมองหาตลาดเพิ่มเติมรองรับเป็นทางเลือกที่2นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ทราบว่าผลกระทบเหล่านี้อาจจะสั้นหรือยาวเนี่ยก็เป็นการประเมินรายการต่อไปนะครับนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องเตรียมตัวพร้อมจะหาทางเลือกด้วยครับนะครับ
เรียนฝากถามท่าน ประธานนะครับสภานะครับว่าผมเองเป็นบริษัทเล็กๆนะฮะมีความสนใจที่อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิก นะครับหรือสภาวิสาหกิจเนี่ยมีแคมเปญยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมกับสภาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยนะครับ เรายินดีต้อนรับกับทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะแค่กระทั่งเป็น เจ้าของธุรกิจเพียงคนเดียวนะครับเราก็ยินดีรับสมัครท่านนะครับผ่านช่องทางทาง Facebook ทาง Line ID ทางเว็บไซต์ของเรานะครับอันนี้ท่านสามารถเช็ครายละเอียดได้นะครับ หลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับท่านจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันนะครับเราจะส่งเสริมให้ท่านสามารถเข้าหา นะครับการตลาดนะครับที่มีทั้งระดับ การตลาดภายในประเทศและระดับสากลนะครับ ในร่วมผลักดันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเราทำงานร่วมกันเป็นลักษณะบูรณาการนะครับ ส่วนที่2ที่ท่านจะได้รับประโยชน์ที่ชัดเจนก็คือการเข้าหาแหล่งเงินทุนโดยเรามีหน่วยงานที่เป็น CFF คือ Center of Financial Facilitator นะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของการส่งเสริมให้เข้าหาแหล่งเงินทุนในอัตราที่เหมาะสมนะครับแล้วเราจะเป็นตัวที่ช่วย propose หรือตามเตรียมการอะไรต่างๆในการเข้าหาแหล่งเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราคุยกับธนาคารเกือบทุกธนาคารนะครับแล้วก็คุยแม้กระทั่งนโยบายในระดับประเทศก็คือนโยบายผ่านทาง แบงก์ชาตินะครับดังนั้นการที่เข้าหาแหล่งเงินทุนจุดนี้ถ้าท่านร่วมกับทางสภา เราจะสามารถนำเสนอโครงการต่างๆเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะกลุ่มก้อนแล้วก็ได้ประสิทธิภาพในการเข้าหาแหล่งเงินทุนอย่างดีนะครับในอัตราที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยท่านจะได้เข้าหาแหล่งของการพัฒนานวัตกรรมซึ่งที่ผมพูดไว้แล้วว่าเราร่วมกับสถาบันวิชาการสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมกันพัฒนานวัตกรรมทั้งผลิตภัณฑ์และบริการฉะนั้นประโยชน์ที่ได้รับนี่ถือว่าจะเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยให้ผู้ประกอบการมีการดำรงธุรกิจต่อไปอย่างมั่นคงครับขอบคุณครับ